โครงสร้างการเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม ธรรมศึกษาชั้นตรี สำหรับท่องจำ องค์ประกอบในการเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม มี 10 อย่างดังนี้ 1. สุภาษิตบทตั้งคำแปล 2. ณ บัดนี้ 3. คำว่า 4. สมดังสุภาษิตที่มาในจุดๆว่า 5. สุภาษิตบทเชื่อมคำแปล 6. คำว่า 7. สรุปความว่า 8. สมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิกเขปบทณเบื้องต้นว่า 9. สุภาษิตบทตั้งคำแปล 10. มีนัยดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้